3 สิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่จะทำทุ่งดอกไม้มีอะไรกันบ้าง ไปดูเลยครับผม สวัสดีครับผม และวันนี้ทุกคนก็อยู่กับตุ้นนะครับที่ช่อง Flowers Icon นั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาดูกันครับ 3 สิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่จะทำทุ่งดอกไม้มีอะไรกันบ้าง ไปดูเลยครับผม และสิ่งแรกนะครับที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราจะทำทุ่งดอกไม้นะครับ ก็คือเรื่องของสถานที่หรือการเตรียมพื้นที่นะครับผมจุดนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่หลาย ๆ ผู้ประกอบการนะครับ มักจะลืม ตรวจสอบนะครับ ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเหมาะสมกับการปลูกพืชหรือไม่นะครับทำให้มีปัญหาต่างๆ ตามมาเช่น เรื่องโรคนะครับ หรือเรื่องของการที่ต้นไม้ไม่สามารถดูดสารอาหารได้ดีพอนะครับผมซึ่งวิธีการตรวจสอบนั้นไม่ยากเลยนะครับผมคือเราสามารถนำตัวดินของเรานะครับ ไปตรวจสอบค่า EC pH นะครับเพื่อให้รู้ว่ามันเหมาะสมกับการปลูกดอกไม้หรือเปล่านะครับ ถ้าสูงเกินไปหรือต่ำเกินไป เราควรที่จะปรับปรุงพื้นที่นะครับผมก่อนที่เราจะทำการเตรียมแปลงเพื่อปลูกดอกไม้นั่นเองครับผมหลังจากที่เรารู้เรื่องของสถานที่นะครับ ว่าเราควรจะเตรียมพื้นที่เตรียมดินยังไง อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่เราห้ามลืมเลยนะครับ เป็นปัจจัยที่สำคัญมากก็คือเรื่องของแหล่งน้ำนั่นเองนะครับผมแหล่งน้ำนะครับ ถ้าเรามีพื้นที่อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำหรือว่าน้ำบาดาลอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นแหล่งน้ำเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถปลูกดอกไม้ได้สมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับผมหากพื้นที่ของเราเนี่ยอยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำมากๆเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการให้น้ำในแปลงดอกไม้ของเรานั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำทุ่งดอกไม้อย่าลืมเรื่องแหล่งน้ำด้วยนะ และในส่วนข้อที่2นะครับ ที่เราจะต้องใส่ใจก็คือเรื่องของแรงงานและก็ความเชี่ยวชาญในการปลูกพืชนั่นเองนะครับผมสองอย่างนี้สำคัญมากๆเลยนะครับในการทำทุ่งดอกไม้ เพราะว่าแรงงานเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณความกว้างใหญ่ของทุ่งดอกไม้หรือสถานที่ของเรานั่นเองนะครับ ยิ่งพื้นที่กว้างก็จำเป็นจะต้องมีแรงงานเยอะ และก็จะมีผลต่อต้นทุนนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ทางผู้ประกอบการจะต้องนำไปพิจารณาด้วยนะครับผมและอย่างที่2ก็คือความเชี่ยวชาญในการปลูกดอกไม้นั่นเองนะครับผมเนื่องจากดอกไม้นั้นเป็นพืชที่ดูแลที่ต้องค่อนข้างละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาช่วยท่านนะครับในการดูแลทุ่งดอกไม้ก็ควรที่จะมีความรู้นะครับในเรื่องของการปลูกพืชหรือดอกไม้เพื่อให้สังเกตอาการหรือวิธีการดูแลเนี่ยที่ถูกต้องได้นะครับ
และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับการปลูกในแต่ละพื้นที่ หรือเหมาะสมในแต่ละฤดูกาลนั่นเองครับผม เนื่องจากดอกไม้แต่ละชนิดก็จะมีลักษณะการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน ซึ่งบางชนิดอาจจะต้องใช้ปัจจัยเรื่องของอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อช่วยในการเจริญเติบโต หรือช่วยในการออกดอกสวยนั่นเองครับผม หากท่านไหนยังไม่ทราบว่าพื้นที่ของตัวเองเหมาะกับการปลูกดอกไม้ชนิดไหนบ้าง สามารถทักเข้ามาสอบถามทีมงานเอกะ อะโกรได้ครับผม
สำหรับท่านไหนที่สนใจสายพันธุ์และอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่ www.egaaagro.com นะครับ หรือ Facebook เอกะ Flowers นะครับผม และสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Flower Icon ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม